สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เจอกัน ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในครั้งที่ 21 นะคะคาบเรียนที่ 21 ประจำวันที่ 29 นะคะ เหมือนเดิม ครูเจอกับครูพี่ติ๋มนะคะ แล้วก็ครูพี่นันนะคะสำหรับวิชาวิทย์ ในครั้งที่แล้วเนี่ยครูติ๋มกับครูนันเนี่ยให้นักเรียน ทำกิจกรรมนะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับ อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ครูได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะ การทำงานนะคะ ลักษณะของ อวัยวะในระบบย่อยอาหารและการทำงานไปแล้วบางส่วนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาเจอกันในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องของ ระบบย่อยอาหารนะคะ
นะคะ
ซึ่งก็เหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยจะมาส่วนของอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะคะ
ในการย่อยอาหารของแต่ละส่วน
ซึ่งวันนี้เนี่ยนักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนหน้า 55 ถึง 56 นะคะ ประกอบไปกับการดู PowerPoint นะคะ ที่ครู ติ๋มจะอธิบายให้นักเรียนฟังในวันนี้ไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนกับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปนะคะว่าอวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยมันทำหน้าที่ในการย่อยนะคะแบบไหน แต่เดี๋ยวก่อนจะไปลง เนื้อหานะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทบทวนนะคะ อีกครั้งหนึ่งในครั้งที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ อวัยวะในระบบย่อยอาหาร แล้วก็อวัยวะที่ช่วยสร้างเอนไซม์นะคะ ที่ไม่ได้เป็นทางผ่านของอาหาร แต่ว่าช่วยสร้างเอนไซม์นะคะ เดี๋ยวนี้มาทบทวนกันนิดนึง ระบบย่อยอาหารนะคะ ก็คือระบบที่มีหน้าที่นะคะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ให้อาหารนั้นเนี่ยมันมีความละเอียดนะคะ แล้วก็พอละเอียดปุ๊บนะคะ ร่างกายก็จะทำการดูดซึมสารอาหารที่ได้จากอาหารนั้นน่ะเข้าสู่ กระแสเลือดเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็คือนำมาเป็นพลังงานนะคะ ที่เราเรียนมาทั้งหมดนั่นแหละสารอาหารที่อยู่ในเนื้อสัตว์นะคะ ผักผลไม้ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านระบบย่อย แล้วก็พอย่อยเสร็จย่อยมีขนาดเล็กที่สุด แล้วร่างกายก็จะดูดซึม การดูดซึมก็คือผ่านเข้าสู่ระบบเลือด เลือดก็เปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายของเราทำหน้าที่ขนส่งสารอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ของเสียนะคะ ออกนอกร่างกายแล้วก็ทำหน้าที่ขนส่งสารอาหารเข้าสู่ร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งอวัยวะในระบบย่อยอาหารเนี่ย นักเรียนก็รู้มาคร่าวๆแล้วนะคะ รู้มาแล้วแหละทั้งการสืบค้นในหนังสือเรียน แล้วก็การดูคลิปวิดีโอในครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา สรุปนะคะแต่อวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะ ระบบย่อยอาหารเนี่ย ประกอบด้วยอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง อวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารก็คือ อวัยวะที่อาหารของเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะเรียงลำดับนะคะ การเคลื่อนที่ของอาหารผ่านอวัยวะต่างๆนะคะ โดยเริ่มที่อันแรกเลยก็คือปากนะคะ ปากเนี่ยเป็นจุดแรกที่มีการย่อยอาหารนะคะ ซึ่ง การย่อยที่ปากเนี่ยก็จะมีทั้งการย่อยเชิงกลแล้วก็การย่อยเชิงเคมี เดี๋ยวการย่อยเชิงกลและเชิงเคมีนะครูติ๋มจะไปเน้นให้อีกครั้งหนึ่งในสไลด์ถัดไปนะคะ จะมีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี ซึ่งปากก็จะประกอบด้วยฟันลิ้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะค่อยอธิบายรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหลอดอาหารนะคะ เมื่ออาหารผ่านหลอดอาหารไปนะคะ ก็จะเข้าสู่ลำดับถัดไปก็คือกระเพาะอาหารนะคะ ผ่านเข้าสู่กระเพาะอาหารปุ๊บก็จะผ่านไปสู่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นี่จะอยู่รวมกันนะ ถ้าเราเห็น อวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะ จากลำไส้เล็กก็จะไปสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ จากลำไส้ใหญ่ก็จะผ่านมาทางทวารหนักนะคะ ทวารหนักก็คือส่วนนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลำไส้ใหญ่นะ ทวารหนักก็จะอยู่ติดนะคะ กับลำไส้ใหญ่แต่เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่ปล่อยของ อุจจาระนะคะ ก็คือของเสียกากอาหารนั่นเองนะคะ ทีนี้อันนั้นเป็นอวัยวะที่เป็นทางเดินของอาหาร ต่อไปจะมาดู อวัยวะที่ช่วยสร้างเอนไซม์ เอนไซม์ก็คือน้ำย่อยนั่นเองนะคะ ซึ่งอวัยวะพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทางผ่านของอาหาร แต่อวัยวะพวกนี้จะเป็นตัวสร้างน้ำย่อยหรือเอนไซม์เนี่ยส่งไปในอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารนะคะ เพื่อช่วยในการย่อยอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งในเอกสารในเนื้อหาตรงนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 54 นะคะ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมครูได้เลย อวัยวะนะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยสร้างเอนไซม์สำหรับการย่อยนะคะ หรือว่าช่วยสร้างน้ำย่อยก็จะมีตับนะคะ ตับก็คือส่วน ตรงนี้ทั้งหมดนะคะนี่ก็คือตับนะคะ ตับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการ ผลิตน้ำดีนะคะ น้ำดีเพื่อช่วยย่อยไขมันนะคะ ซึ่งน้ำดีเนี่ย จะถูก ส่งมาเก็บไว้ที่ ถุงน้ำดีนะคะ ถุงน้ำดีก็คือถุงสีเขียวๆตรงนี้นะคะ น้ำดีที่ตับผลิตจะส่งมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัวช่วยในการผลิตน้ำย่อยหรือว่าเอนไซม์ในการย่อยอาหารก็คือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนเนี่ยจะทำหน้าที่ย่อยเอนไซม์หลายชนิดเลยนะคะ ทั้งเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะคะซึ่งก็จะส่งมายังลำไส้เล็กซึ่งท่อตรงนี้ที่เรานักเรียนเห็นนะคะก็จะเป็นลำไส้เล็กตอนต้นนะคะลำไส้เล็กส่วนต้นซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดรับนะคะน้ำดีนะคะที่ตับผลิตนะคะแล้วก็น้ำย่อยที่ตับอ่อนผลิตนะคะส่งไปให้ลำไส้เล็กนะคะเพื่อใช้ในการย่อยอาหารต่อไปนะคะซึ่งอวัยวะพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทางผ่านของอาหารแต่มีความสำคัญเพราะช่วยในการสร้างน้ำย่อยในการ ย่อยอาหารนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ครูติ๋มบอกนะคะจะพูดถึงการย่อยนะคะซึ่งในคลิปวิดีโอที่ครูติ๋มให้นักเรียนดูในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีนะคะในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งการย่อยเนี่ย จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือ1ก็คือการย่อยเชิงกลนะคะการย่อยเชิงกลเนี่ยเป็นการย่อยโดยไม่ใช้เอนไซม์หรือไม่ใช้น้ำย่อยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการย่อยแบบการบดเคี้ยวนะคะอาหารการบีบตัวของหลอดอาหารนะคะหรือการบีบตัวของอวัยวะที่เป็นทางเดินของอาหารนะคะซึ่งจะไม่มีน้ำย่อยมาใช้ย่อยนะคะซึ่งการย่อยตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการทำให้อาหารเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะถัดไปหรือว่า เป็นการ บีบอัดอาหารนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทำให้อาหารเนี่ยมีขนาดเล็กพอที่จะ นำเข้าสู่ร่างกายได้นะคะนี่ก็คือการย่อยเชิงกลนะคะ ต่อไป อันที่2ก็คือการย่อยเชิงเคมีนะคะการย่อยเชิงเคมีก็จะเป็นการย่อยโดยใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยนะคะมาใช้ในการย่อยซึ่งการย่อยตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปนั้นมีขนาดเล็กจนสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการย่อยซึ่งเนื้อหาตรงนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า55นะคะนักเรียนสามารถดูได้อ่านทบทวนได้นะคะ เนื่องจากว่า ระบบย่อยอาหารเนี่ยมันมีอวัยวะหลายอวัยวะถ้าจะอธิบายหมดในวันนี้เนี่ยมันก็จะเยอะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูติ๋มก็จะอธิบายเฉพาะแค่ระบบย่อยอาหารในส่วนที่1ก่อนนะคะก็คือจะแบ่งอธิบายเนาะก็จะอธิบายตั้งแต่ปากจนถึงกระเพาะอาหารก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบย่อยอาหารนะคะที่ครูติ๋มได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะเมื่อสักครู่นี้แยกออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะคะเป็นอวัยวะบางส่วนแต่เมื่ออยู่รวมกันเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลอดอาหารนะคะข้างบนก็จะเป็นปากนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเพาะอาหาร นะคะแล้วก็ข้างในนี่จะเป็นลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเสร็จก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่นี่ก็จะเหมือนกับล้อมลำไส้เล็กเอาไว้นะคะแล้วตรงนี้เราเรียกว่าไส้ตรงนะคะส่วนสุดท้ายก็คือทวารหนักนะคะส่วน อวัยวะที่ไม่ได้เป็นทางผ่านของอาหารก็จะอยู่ติดกันตรงนี้นะคะส่วนของลำไส้เล็กตอนบนนะคะก็จะประกอบไปด้วยตับนะคะถุงน้ำดีซึ่งเก็บน้ำดีเอาไว้แล้วก็ตับอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะวันนี้ก็จะอธิบายเฉพาะปากนะคะถึงกระเพาะอาหารนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือปากนะคะปากเนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้สักครู่แล้วนะคะก็จะประกอบด้วย ลิ้นนะคะฟันนะคะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีต่อมน้ำลายด้วยนะคะซึ่งในคลิปเดียวก่อนหน้าเนี่ยได้อธิบายไว้หมดแล้วครูติ๋มก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นมากนะคะวันนี้ก็จะสรุปเอาไว้ว่าในปากเนี่ยย่อยสารอาหารประเภทอะไรมีเอนไซม์อะไรบ้างนะคะมีการย่อยแบบไหนบ้างดูดซึมสารอาหารอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง ในปากเนี่ยจะย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งจะมีน้ำย่อยที่ใช้ในการย่อยก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าหรือว่าน้ำย่อยที่ชื่อว่าอะไมเลสนะคะอะไมเลสเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำลายนะคะน้ำลายเนี่ยต่อมน้ำลายอยู่ตรงไหนบ้างนี่นักเรียนไปทบทวนเองในหน้า53ถึง54นะคะตรงนั้นจะอธิบายไว้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าครูติ๋มย้อนอธิบายไปกับคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะนานนะคะวันนี้ก็จะสรุปให้ฟังเนาะ เอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยก็คือเอนไซม์อะไมเลสนะคะที่อยู่ในน้ำลายนะคะส่วนการดูดซึมนะคะในปากเนี่ยจะไม่มีการดูดซึมสารอาหารนะคะเพราะว่า สารอาหารที่ย่อยเนี่ยยังไม่มีขนาดเล็กพอที่จะสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ ซึ่งในปากเนี่ยจะมีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมีนะคะการย่อยเชิงกลเมื่อกี้ก็คือการบดเคี้ยวของฟันนะคะทำให้อาหารเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะแล้วก็การย่อยเชิงเคมีก็จะเป็นการย่อยโดยใช้เอนไซม์ก็คือเอนไซม์อะไมเลสซึ่งจะย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะก็คือจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะซึ่งจะมีขนาดเล็กลงมาแต่ว่ายังไม่เล็กพอที่จะสามารถนำเข้าสู่กระแสเลือดส่งไปยังร่างกายส่วนต่างๆได้นะคะ ต่อไป ส่วนที่2ก็คือหลอดอาหารนะคะหลอดอาหาร จะเป็นส่วนเหมือนเป็นทางผ่านของอาหารนะคะตรงนี้จะไม่มีการย่อยเชิงเคมีเลยนะคะไม่มีการย่อยอาหารเลยทั้งเป็นมีการย่อยเชิงกลนะคะก็คือการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะคะหลอดอาหารเพื่อส่งอาหารนะคะไปยังกระเพาะอาหารนะคะ ในส่วนนี้จะไม่มีน้ำย่อยไม่มีเอนไซม์นะคะแล้วก็ไม่มีการดูดซึมนะคะไม่มีการย่อยอาหารใดๆมีแค่การส่งอาหารนะคะโดยการย่อยเชิงกลไปยัง กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ สำหรับหลอดอาหาร ต่อไปส่วนที่3ก็คือกระเพาะอาหารนะคะกระเพาะอาหาร ลักษณะของกระเพาะอาหารถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยมันจะอยู่คล้ายๆกับลูกมะม่วงนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะระหว่างหลอดอาหารก็คือรับอาหารจากปากลงมาแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นจุดที่เมื่อย่อยเสร็จแล้วจะส่งไปยังลำไส้เล็กต่อไปนะคะ ซึ่งในกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีความเป็นกรดสูงมากนะคะ อาหารที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีการย่อยนาน ซึ่งเป็นอาหารที่ย่อยยาก นั่นก็คือการย่อย ซึ่งกระเพาะอาหารเนี่ยจะย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองนะคะ ซึ่งโปรตีนจะเป็นอาหารที่ใช้เวลาในการย่อยนานนะคะ เพราะว่าลักษณะของ สารเนี่ยมันจะย่อยยากนะคะ ซึ่งเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยที่ใช้ในการย่อยนะคะ ที่กระเพาะอาหารผลิตขึ้นมานะคะ ก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์เพปซินนะคะ ซึ่งจะช่วยนะคะ ย่อยอาหารประเภทโปรตีนนะคะ แล้วก็จะมีกรดด้วยนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะมีความเป็นกรดสูง ซึ่งตัวกระเพาะอาหารเนี่ยจะหลั่งกรดออกมาก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะ แล้วก็ เอนไซม์ชนิดหนึ่งก็คือเอนไซม์เรนินนะคะ เรนินเนี่ยจะเป็นเอนไซม์หรือน้ำย่อยที่ช่วยย่อยโปรตีนในน้ำนม ซึ่งเราเรียนมาแล้วว่านมเนี่ยก็เป็นสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ซึ่งน้ำย่อยชนิดหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ย่อยโปรตีนทุกชนิดนะคะ บางชนิดก็จะมีตัวน้ำย่อยที่จำเพาะออกไปนะคะ ที่ใช้ในการย่อยนะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือหน้า 55 ที่เป็นตารางนะคะ ประกอบไปกับการอธิบายของครูได้เลยเนาะ หน้า 55 นะคะ ส่วนการดูดซึมสารอาหารในกระเพาะอาหารเนี่ยไม่มีการดูดซึมสารอาหารนะคะ ซึ่งมันยังไม่ได้มีขนาดเล็กมากพอนะคะ แต่บางอย่างเนี่ยมีการดูดซึมเช่นบางทียาที่เรากินเข้าไปเนี่ยบางชนิดเนี่ยจะมีการดูดซึมที่กระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะมีความเป็นกรดสูงมากนะคะ เวลาเราสังเกตได้จากเวลาที่เราเรอนะคะ หรือว่าเวลาที่เราอาเจียนนะคะ ลักษณะของ แก๊สที่ออกมาเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะแสบแสบคอนะคะ แน่นๆหน้าอก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกินอาหารนะคะ หรือรับประทานอาหารเพิ่งกินข้าวไปแล้วนักเรียนนอนเนี่ย ทั้งที่เรายังอิ่มอยู่เนี่ย ซึ่งกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะมีความจุของอาหารเยอะก็จริงนะคะ แต่ถ้าเรากินเยอะเรากินอิ่มแล้วเรานอนเนี่ย ไอ้น้ำย่อยที่มันกำลังย่อยอาหารอยู่ข้างในเนี่ยมันจะสามารถไหลย้อนขึ้นไปข้างบนได้ทำให้มันเกิดการระคายเคืองที่หลอดอาหารเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะทำให้เราเป็นอาการหรือว่าโรคโรคหนึ่งที่เราเรียกว่ากรดไหลย้อนนะคะ อันนี้ก็อันตรายด้วยเพราะถ้ากรดเนี่ยมันย้อนขึ้นไปแล้วก็ทำลายเยื่อบุของหลอดอาหารเนี่ยทำให้มันเป็นมะเร็งได้นะคะในอนาคตถ้ามันเกิดว่าถ้าเรามีลักษณะนิสัยการบริโภคแบบนี้บ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มากนะคะ จะอธิบายนะคะแค่3ส่วนก่อนนะคะ และเดี๋ยว3ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะ มาอธิบายในคาบต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราก็ พูดนะคะสรุปเกี่ยวกับอวัยวะในระบบย่อยอาหารก็คือปากนะคะ หลอดอาหาร แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะ จบไปที่เหลือลำไส้เล็กนะคะลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักเนี่ยเราจะมาพูดกันในวันเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ฟังเรื่องอื่นๆนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นระบบย่อยอาหารก็ดูย้อนหลังนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บแต่ละคลิปเอาไว้นะคะ สามารถมาดูทบทวนได้นะคะ ตอนสอบนะคะ เอาไว้เจอกันคาบหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย